เวลาที่คุณบีปรี๊ดหรือโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ปีดปีดแตกปีดแตก
ทำอะไรเป็นอย่างแรก มีวิธีการจัดการตัวเองไหม
อืม
สามารถเล่าเวอร์ชั่นตัวเองก่อนหน้านี้เปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นตัวเองปัจจุบันนี้ก็ได้นะ
ใช่การพัฒนา
เวอร์ชั่น before แบบ เออเอออ่ะให้ให้ให้คุณบีเล่า
ขั้น
เอ่อสารภาพตามตรงเนาะ
เออ
บางทีก็มีปรี๊ดเล่นก็มีปรี๊ดจริงก็มี
อืม
อ่าเอาปีจริงเอาปีจริง
เออก็คือแต่ด้วยความที่ตีเนียนเก่งไง
อ่า
เรารู้เรารู้ค่อนข้างรู้ผมเป็นคนโทสะจริตสูง
อ่า
เออ
อืม
นี่คือพูดตั้งแต่รู้จักกันแล้วอ่า
ใช่ก็เคยพูดในทูตธรรมบ่อยๆเหมือนกันว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยปี๊ดปี๊ดเนี่ย
โทสะจริต
ค่ะ
ด่าด่าประจำอะไรเงี้ยสอง
อื
เฮ้ยอย่าชี้ไปทางนี้สิ
คนเนี้ย
ม
เออ
เอาเรื่องพี่โป้ง
ปีใหม่
ไม่
แล้วกัน
แล้วนะ
เอาจริงๆคืออันนี้เราเรายอมรับว่าเราเราเป็นข้อด้อยของเรา
ค่ะ
ปีใหม่แล้วนะอย่ามาด่ากันนะ
เพราะนั้น ไม่ด่าพี่แล้วใครจะไปกล้าแตะพี่ล่ะโอ้แตะพี่หรอก
จ้าครับขอบคุณครับหมอบีครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็คือเราก็มีบางครั้งเนี่ยเราต้องพยายามทำเหมือนกับว่าเราโกรธจริงๆด้วย
อืม
อืม
เออเพื่อแบบเราก็ต้องมีทั้งเรื่องนักเมตตาทั้งพระเดชอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เออก็ก็มี
อืมอืม
บางทีก็โดนจับได้เหมือนกันนะ
อ๋อ
เออหลายครั้งก็โดนจับได้บางครั้งก็โกรธจริง
อ่ะ
อืม
อืม
เออถามว่าโกรธคือครั้งหนึ่งเราโกรธเราพยายามดับ
อืม
ใช้คำว่าพยายามดับ
อืม
พยายามเอาน้ำไปสาด
ครับ
โอ้เละเทะไม่เกิดประโยชน์จนหลังๆก็ถามว่าตอนนี้มีความโกรธไหมมีครับ
ค่ะ อืม อืม
อืม
ไม่ไม่ใช่พระอรหันต์มี
อืม อืม
อืมอืมอืม
มีมี มีความไม่พอใจมีโทสะมี
อืม
ไม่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 ได้บอกว่าไม่มีแต่ว่าก็เอ่อพยายามแล้วกันพยายามให้
อืม อืม
ครับ
มันดีขึ้นโดยการเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันพยายามจะเข้าใจมัน
ค่ะ
อืม
อืม
พยายามเห็นกระบวนการและย้อนกระบวนการมันให้ได้
ครับ
ทำให้มันให้เราเข้มแข็งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังโกรธอยู่ไหมโกรธแต่ก็พยายามดึงกลับมาที่ร่างกายสร้างสติอยู่กับร่างกายแล้วก็เรียนรู้อยู่กับมันไปเรื่อยๆเข้าใจมันพยายามจะเข้าใจมันมากๆ
ค่ะ อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าก็
อืม
ม
ค่อยๆดีขึ้นทีละกระติดทีละหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะเยอะไงคือกิเลสแม่งเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย
อื มอืม อืม
อืม
เออมันจะแบบค่อยๆอยู่ดีมันดับอย่างที่ว่า
อืม อืม อืม
ไฟมันโอ้โหท่วมแล้วอยู่ดีเอาน้ำไปขันเดียวไปสาดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
เออมันก็ต้องค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็หวังว่าอย่างนี้ก็หวังอ่ะเนี่ยหวังว่าวันหนึ่งมันจะดับโดยสมบูรณ์
อืม
อ๋อ
ถ้าทำได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้น
อืม
คือแต่ก่อนนะพี่บีเขาจะโทสะจริตแบบขั้นรุนแรงอะเนาะ
แรงเลยนะ
คือ
เนี่ยเอาเลยเอาเต็มที่เลยเอาพี่เอาเอาเต็มที่เลย
ไม่ ไม่ ไม่คือ
แต่ได้พี่โป้งช่วยฝึกมาเนี่ย
ฟังสิไม่
โอ้โหมาหา
กับ
ไม่อ่าด้วยอ่าโทสะจริตขั้นรุนแรงนะเขาจะไม่ยอมเลยนะตอนช่วงแรกๆเลยเขาจะไม่ยอมเลยนะครับ
อ่า
แต่ทุกวันนี้มันคือเขาจะรู้จังหวะ อ่าด่าด่าด่าจริงนะเออแต่ว่าเขาจะปิดไวมากอะครับ
อืมอืม อ๋อ
สมมติว่าเขาด่าผมด่าเต่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะไปหาเขาเหมือนจะไปต้องไปหาใครสักคนหนึ่งหรือหากิจกิจกรรมอะไรสักกิจกรรมหนึ่งอ่ะ
อ่า
มากลบความโกรธของเขาอ่ะ
อะไรของมันวะ
หาที่พึ่งเขาหาที่
เอ้ย
โกรธอะไร
พึ่งเหรอ
แต่
มันหาที่พึ่ง
อ๋อหาที่
เออ
เมื่อกี้
พึ่ง
เขาเรียกว่าหาที่พึ่ง
เขาบอกเขากลับมาอยู่กับร่างกาย
เป็นวิธี
ใช่
ไง
การ
ครับเขาจะพยายามหาเพื่อไม่ให้คิดเรื่องโทสะอันนั้นเรื่องความโกรธอันนั้น
อ่า
อ่าเท่าที่ผมมองนะผมมองมาตลอดว่าโดนด่าตลอดไง
<laughs>
ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่น
ก็ก็พยายามทำอย่างอื่นหรือว่าทำอะไรอย่างมุดอยู่กับร่างกายอย่างที่โป้งว่าก็คือว่า
เออ เออ
อ่า
เราก็พยายามใช้ร่างกายเราในการทำนู่นทำนี่ให้เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เป็นการ เอ่อเหมือนกับขับความร้อน
อ
ใช่
ทั้งกายและใจออกไป
ื ม
อันนี้ก็
อ่า
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจะพยายามเข้าใจ
อ่
อ่า
เข้าใจเขาว่าเขาเป็นแบบนี้แหละ
า
อืม
ค่ะ
เราไปบังคับหรือเปลี่ยนเขาไม่ได้ประมาณนั้น
อืม อุเบกขาไป
ก็คืออุเบกขาจิตก็คือเข้าใจว่าเขาเป็นแบบนี้
อืม
แต่คนโดนด่านะครับผมบอกไว้เลยนะครับ
อืม เออ <laughs>
คนโดนด่านะครับ คือเราอ่ะไม่ใช่ว่า
อ่า
เราจะไปโกรธเขาตอบนะฮะ
อ่า
คือเราต้องเข้าใจว่าบริบทที่เขาด่ามันคืออะไรเนี่ยมันสำคัญไง
อืม อ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าเราไปโดนเขาด่าเราไปด่าเออเราเราไปโกรธเขาต่อเนี่ยไม่จบหรอกครับผมบอกไว้เลย
อืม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 
ผมก็เลยใช้วิธีการแบบว่าเราเข้าใจการที่เขาด่าคือเอ้ยมันพี่บีมีเหตุผลว่ะที่เขาด่า
อืม
มันต้องมองบริบทนี้
มองที่ตัวงาน
ใช่ครับต้องมองที่ตัวงาน
เราเราอย่าเอามาดึงเข้าส่วนตัวอะไรเงี้ยเออ
เข้าใจใช่ไหมพี่เต่า
เข้าใจไม่เหมือน ไม่เหมือนที่พี่โป้งมาบ่นให้ฟังเลยคนละเรื่องกันเลย
อะไรวะ อะไรวะ เออ
ไม่แต่แต่พักหลังจะเห็นเห็นพี่บีเขาแบบรู้ตัวเร็วมาก
อืม
ใช่นี่ดีสุดยอดสุดยอดยอมรับ
อ่าเวลาพอโกรธขึ้นมาเนี่ยแป๊บเดียวรู้แล้วเรายังไม่ได้รับสิ่ง
อ่า
อืมอืม
สิ่งด่าไปเลยอะเราก็แบบเฮ้ย ยังยังไม่ได้อะ
อันนี้คุณเสพติดปะเนี่ย
อืม <laughs>
ผมว่าเสพติดอ่ะเออโอเค
อ่ะก็คือกลับกลับมาสู่ร่างกาย
ครับ
เนาะอืมโอเค
อืม